สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ตรงกับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อ่ะล้อมวงเข้ามา เราก็มีอะไรต่ออะไรมา คุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องข่าวคราวที่จะมารายงานที่จะมาตีแผ่ วันนี้ครับท่านผู้ชม วันนี้ ไอ้โรคกระจอกหรือไอ้โรคโควิด ต้องแสดงความเสียใจกับ พ่อแม่พี่น้องหรือญาติพี่น้องที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานปู่ย่าตายาย หรือญาติท่านที่ต้องสูญเสียไปอีกแล้ว ห้าสิบเจ็ดศพครับ ห้าสิบเจ็ดศพตั้งแต่เมื่อวานนี้และวันนี้ก่อนเที่ยง สบคได้แถลงออกมาแล้วว่า ห้าสิบเจ็ดศพที่ต้องสังเวยไอ้โควิด สิบเก้า และ ป่วยนะครับยอดสะสมที่ป่วยอยู่ในเวลานี้ สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สองแสนสามหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนไม่ใช่น้อยๆเลยครับ และที่สำคัญคืออะไรครับ ที่สำคัญคือนอนพังงาบพังงาบพังงาบ รอความตายอยู่ อีก ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน จนกระทั่งวันนี้ นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร ซึ่งท่านเป็นรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ออกมาร่ำไห้ครับ สุดๆแล้วถึงที่สุดแล้ว ถึงที่สุดแล้วคุณหมอธงชัยออกมาร่ำไห้ร้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ว่ามันวิกฤตและก็สาหัสจริงๆจะไม่ไหวแล้ว ถามว่าทำไมถึงไม่ไหว คุณหมอธงชัยซึ่งเป็นปลัดรองปลัดกระทรวงบอกว่า ไอ ซี ยู เราไม่มีเลย ไอ ซี ยู เราไม่มีเลยนะครับ เครื่องที่จะช่วยหายใจ มันก็ไม่พอต่อความต้องการ มันคืออะไรครับนี่ การบริหารระบบสาธารณสุขคุณเป็นอย่างนี้ได้ยังไงรัฐบาลประยุทธ์ คุณจะปล่อยให้พี่น้องตายไปต่อหน้าต่อตาวันละเท่าไหร่เนี่ย วันละเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบศพยี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบศพ แล้วก็ป่วยสะสมเกือบสามแสนครับ สาหัสสากันนอนพังงาบพังงาบทยอยกันตายทยอยกันตายทยอยกันเสียชีวิต ทยอยกันหมดลมหายใจ ต้องมานั่งภาวนากันอยู่ ว่าอย่าให้พี่น้องประชาชนต้องตายเลย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง วันพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าญาติของท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ย จะจากโลกนี้ไปแล้วจะจากตัวท่านไปแล้วจะจากครอบครัวท่านไปแล้ว เพราะสาหัสสากันครับ มันป่วยสาหัสสากันไม่มีห้อง ไอ ซี ยู อยู่ ไม่มีห้อง ไอ ซี ยู อยู่และไม่มีเครื่องช่วยหายใจอีกตั้ง ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน แล้วว่าไงรัฐบาล แล้วเราจะมีรัฐบาลไว้ทำศากอะไรล่ะครับ รัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศ มีหน้าที่บริหารจัดการมีหน้าที่ในการวางแผนจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้โรคโควิดมันหนักหนาสาหัส ความตายมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว ต้นเดือนที่แล้วเนี่ยมันตายทุกวัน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  ตายทุกวันป่วยทุกวันตายทุกวันป่วยทุกวัน แล้วมันจะหยุด มันจะหยุดได้ไหม ถ้ารัฐบาลบริหารดีรัฐบาล มีแผนการในการบริหารเกี่ยวกับไอ้โรคระบาดโควิดดี การตายมันก็จะน้อยลง การป่วยก็จะน้อยลง ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือ ไม่มีใครจะรับผิดชอบแล้วเลยฮะ ความรับผิดชอบมันต้องอยู่ที่รัฐบาลไม่เราจะตั้งรัฐบาลมหาหอกอะไร คุณมีทั้งเงินคุณมีงบประมาณคุณมีคนใช้คนมีคนข้าราชการมีทั้งหมอมีพยาบาลครบวงจรหมด แต่คุณเอาชีวิตคนไว้ไม่ได้พลเอกประยุทธ์ คุณไม่สามารถชะลอชีวิตเขาได้ แล้วเขาก็ต้องจากญาติพี่น้องไปอย่างทุกระกรรม จะให้ผมว่าไง ผมพูดแทนญาติพี่น้องเขา ผมถึงบอกว่าผมขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องห้าสิบเจ็ดศพ ถามว่าเขาเสียใจไหมเขาเสียใจ ห้าสิบเจ็ดศพถ้าเขาเป็นญาติพี่น้องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณจะรู้สึกไหม คุณก็ต้องรู้สึก แต่ห้าสิบเจ็ดศพมันไม่ใช่พี่น้องของคุณคุณอาจจะหัวเราะล้วนชูสองนิ้วอย่างที่ถูก พี่น้องประชาชนเขานินทาว่ากล่าว และก็รอความตายอีก ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน ยังไม่รู้ใครจะจากไปเมื่อไหร่ ผมฟังข่าวแล้วก็เศร้าใจหมอบอกว่า ไอ ซี ยู ไม่มีแล้ว เตียงที่อยู่ในนั้นไม่มีแล้ว คนป่วย ห้าพัน หกพัน คนเนี่ยจะต้องจับฉลากกันหรือยังไง จะต้องจับฉลาก จับไม้สั้นไม้ยาวจะเอาใครเข้าใครออก เอาใครนอนอยู่ก่อนเอาใครเข้าก่อน มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันถึงวินาทีนี้มันถึงขนาดนี้แล้วหรือ นี่คือความจริงที่ผมเอามาบอกพี่น้องประชาชนในวันนี้ ว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่คือการป่วยไข้คือการติดเชื้อซึ่งรัฐบาลไม่สามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ผลักพี่น้องประชาชนออกไปต่างจังหวัดให้ไปป่วยไปหาเตียงหาอะไรที่นู่น ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไร ก็แล้วแต่ท่านการบริหารจัดการของท่าน วันนี้ วันนี้นายกรัฐมนตรีไปภูเก็ตไปต้อนรับทัวร์ บอกว่าเที่ยวแรกจะลง ลงมาว่าเออมีเท่าไหร่ หวังว่าจะได้ เงินได้ทองจากการท่องเที่ยวเข้ามาสัก พันล้านหมื่นล้าน แต่ปรากฏว่าเที่ยวแรกมาเครื่องบินเที่ยวแรกจากตะวันออกกลางมาสี่สิบกว่าคน มาสี่สิบกว่าคนอย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะ มันอย่างนั้นจริงๆอ่ะ วันนี้จะมากี่ร้อยถึงร้อยสองร้อยสามร้อยไหม นี่คือความผิดพลาดยังไง มันจะประสบผลสำเร็จยังไงก็มีแต่ตะวันออกกลางมานะไม่ต้องกักตัว แล้วจะมาสักกี่คน นะคนจีนก็มาเที่ยวนึง แต่ฝรั่งบางค่าที่จะมาจากยุโรปจากสหรัฐอเมริกาผมไม่เห็นวันนี้ไม่เห็นครับ ก็มีแต่ในเอเชียเท่านั้น ฉะนั้นมันไม่ได้หลากหลายเหมือนแต่ก่อนที่มีทุกชาติจากรัสเซียมาจากยุโรปมาจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศของ สหภาพยุโรปหรือ อี อี ซี หรือในสหรัฐอเมริกา นะเพราะมันเป็นฤดูที่จะเข้าฤดูท่องเที่ยวแล้ว นะของเขาเนี่ยมันก็จะเริ่ม เริ่ม เริ่มที่จะคนจะมาเที่ยวกันแล้ว แล้วเวลานี้ โรคภัยไข้เจ็บเรามีแต่ว่า แต่ว่าเรายังขาดวัคซีน ถามว่าขาดวัคซีนจริงไหม วัคซีนมีแต่ตัวเลขแต่วัคซีนจริงมันมีไหม พี่น้องประชาชนที่จองวัคซีนจะฉีดจะฉีดก็ยังไม่ได้ฉีด แล้วยังไม่ได้ฉีดอย่างนี้มันเกิดการป้องกันหมู่ได้ยังไงมันก็ยังไม่เกิดการป้องกันหมู่ นะภูเก็ตอาจจะฉีดไปหกสิบไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่นั่นก็เป็นวัคซีนที่ไร้คุณภาพอย่างที่เขาว่า แต่เอาเหอะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ เราก็ยังมีความหวังว่ารัฐบาลจะกลับเนื้อกลับตัวเอาวัคซีนที่ดีๆเนี่ยอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยเอาเข้ามา ซึ่งมันสามารถสามารถจะป้องกันไอ้โควิดได้ แต่ก็ต้องรออีกกี่เดือน อีกสองเดือนสามเดือนอีกปลายปี แต่เราสั่งเข้ามาสั่งเข้ามา ก็ไม่เป็นไรสั่งมาเหอะไหนๆก็เป็นของเจ้าสัวสั่งเข้ามานะเพราะท่านสั่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปห้ามอะไรท่านเรา ทั้งๆที่คุณภาพมันไม่ได้เทียบอะไรกับ ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเลยราคามันก็ พอๆกัน แล้วทำไมไม่เอาคุณภาพที่มันดีกว่า ที่เกิดผลข้างเคียงต่ำกว่าอันนี้ก็เป็นข้อกังขาเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชน นี่คือเรื่องของ วัคซีน ถ้ามันไม่สามารถจะทำได้ มันก็ไม่เกิดภูมิต้านทานหมู่ ฉะนั้นทุกวันนี้ผมก็เลยมาบอกทุกวันทุกวันทุกวันเอาสร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคลก่อนในครอบครัวท่านมีพี่ป้าน้าอามีพ่อแม่มีน้อง พึ่งไอ้นี่แหละวะเบต้ากลูแคนนี่แหละวะ ผมก็พูดอย่างนี้จริงๆเพราะมันเป็นผลงานทางวิทยาการ นะแต่ไม่คุยยาวครับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง ที่ผมนั่งคุยอยู่เนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ท่านโทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้มันสร้างภูมิต้านทานได้เพราะผ่านการวิจัยมีผลการวิจัยมาแล้ว สามพัน กว่ารายงานของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียและมหาลัยอีกหลายแห่ง ในในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลียและในยุโรป เป็นที่รู้กันอยู่ครับเพราะมันผ่านการวิจัยมาเป็นสิบปีแล้ว เป็นสิบปีแล้ว นักวิจัยเขายืนยันและก็มีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาวไทยที่แปล แปลผลการวิจัยเนี่ยเอามาให้ ให้เราได้ฟังกันให้เราได้ชมกันและได้อ่านกันผมซื้อหนังสือพวกนี้โอ้โหมาหลายเล่มแล้วผมก็เห็นว่าเอ้ยมันสร้างภูมิต้านทานได้จริงๆไอเบต้ากลูแคน นะท่านต้องเข้าไป เพื่อ หาความรู้เพิ่มเติมครับ ทีนี้ ทีนี้เรื่องของความเป็นอยู่ เรื่องของการทำมาหากินเป็นเรื่องสำคัญ รัฐบาลไปปิดกั้น ในสิบจังหวัดในกรุงเทพและใกล้เคียง ให้ซื้อกลับบ้านได้เขาเรียก to go ซื้อกลับบ้านได้ไปกินที่บ้าน ทีนี้ไปกินที่บ้านคนก็ไม่สะดวก คนก็เดือดร้อนและก็เขาเรียกว่าเป็นคำสั่งที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศตีหนึ่ง นะภาษาชาวบ้านเขาเรียกเฮ้ยมึงลักหลักเออมันมันมึงมึงลักหลับกูนี่หว่านี่เอาตีหนึ่งเลย ชาวบ้านไม่รู้ตื่นเช้ายังไม่รู้เลย ก็ไปซื้อกับข้าวกับปลาเตรียมขายกันแน่อะไรกันยะเสร็จแล้วกฎหมายมามันก็ขายไม่ได้อะ คุณซื้อก็ซื้อกลับบ้าน ซึ่ง หลายคนเนี่ยเขาบอกว่า เป็นการบริหารแบบไม่ถูกต้อง บางร้านเนี่ยเขาบอกรังแกกันขนาดนี้เขาใช้คำนี้เลยครับ ก็เลยเกิดแอตแทกบอกว่ากูจะเปิดมึงจะทำไม กูจะเปิดมึงจะทำไม ร้านอาหารไม่กลัวครับ เพราะมันกำลังจะตาย ยอมจะจับก็จับ จะจับก็จับแต่ยอม นะจับไปเลย นะจะไม่ยอมอดตาย จะไม่ยอมเจ๊งโบโล จะไม่ยอมเจ๊งบง เพราะข้าวของซื้อมาขายไม่ได้มันก็เน่าก็บูดหมดเงินทองที่เก็บไว้ เพื่อที่จะสำรอง ในการซื้อของมาขาย พี่น้องประชาชนเป็นอย่างนี้มากมายที่ทำมาหากินด้านร้านอาหาร ร้านขายลาบขายส้มตำร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวร้านขายข้าวแกงริมถนน ปิดกันหมดเจ๊งเปิดก็ไม่กี่ร้าน รายได้ลดลงมาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ครับ พี่น้องประชาชนที่ฟังรายการผมเข้าใจ พอมาวันนี้ มาวันนี้หลังจากที่มีการประกาศกูจะเปิดมึงจะทำไม นี่คือการเขาเรียกอารยะขัดขืนไง เพราะว่ารัฐบาลสั่งในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือเปิดได้ แต่อย่าเปิดห้องแอร์ เพราะเชื้อโรคมันวนเวียนอยู่ในนั้นใช่ไหม ไม่ต้องเปิดแอร์หรือบางร้านไม่ได้มีห้องแอร์ขายริมถนนด้วยซ้ำ มีโต๊ะอยู่สี่ตัวเงี้ย ก็เอาออกไปสองตัวเอาไว้สองตัวแล้วนั่งให้ห่างกันสักสามเมตร สักสองเมตรสามเมตรมันจะเกิดอะไรขึ้น นะห่างสักสามเมตรร้านไหนที่มีหลายตัวก็จัดสิให้ห่างสักสามเมตรสามเมตรสามเมตร อย่างน้อยก็บรรเทา ให้พี่น้องที่เขาเปิดร้านอาหารได้ ไม่ใช่กะมาปิดเลย เปิดได้ ร้านที่มีสักห้าสิบตารางเมตรเนี่ย คุณก็ตั้งสักสี่โต๊ะ ให้เขาเข้ามานั่งกินได้แต่นั่งห่างๆกัน นะโต๊ะนี้ตั้งตรงนี้แล้วห่างไปอีกสักเท่าไหร่อ่ะอีกสามเมตรอีกโต๊ะหนึ่งอีกสามเมตรอีกโต๊ะหนึ่ง แต่ไม่เปิดแอร์ อันนี้มันจะเป็นการบรรเทาได้ คิดง่ายๆคิดตื้นๆอย่างนี้ ไม่ใช่ออกคำสั่งมาเหมารวมเลยว่าปิดหมดเว้ยไม่ให้ขายปิดหมดมึงซื้อกลับบ้านอย่างเดียว แล้วก็มาบอกเขาอารยะขัดขืนเขาก็ รัฐบาลเขาก็เขาก็วอนมาว่าอย่าอารยะขัดขืนให้หยุดคูมาครับ คูมาพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาสมช.ก็บอกว่ามาให้สัมภาษณ์ เมื่อวานนี้ กรณีที่ผู้ประกอบการร้านอาหารร่วมกันผุดแคมเปญกูจะเปิดมึงจะทำไม ในสื่อโซเชียลเพื่อแสดงอารยะขัดขืนต่อมาตรการสบคที่ไม่ให้นั่งรับประทานอาหารในร้าน พลเอกณัฐพลบอกว่ารับทราบแล้วและขอความร่วมมือ เพราะถ้าทำอย่างนั้นมีโอกาสเสี่ยง ทั้งตัวผู้ประกอบการและผู้บริโภค นักข่าวเขาก็ถามว่าถ้ายังมีการเดินหน้าแคมเปญนี้อยู่เนี่ยรัฐบาลจำเป็นต้องใช้มาตรการทางกฎหมายไปจัดการหรือไม่ พลเอกณัฐพลบอกว่าคงต้องดูด้วย แต่ในขั้นต้นอยากจะขอความร่วมมือในสภาวะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ ถ้าไปใช้มาตรการทางกฎหมายในทันทีอาจจะทำให้ตึงเครียดมากขึ้น ที่ผ่านมาจากการสอบสวนโรคพบว่า มาจากลักษณะรวมกลุ่มไปรับประทานอาหารแล้วก็ติดขึ้นมา อันนี้ใช่ถูกต้อง ถูกต้องของพลเอกณัฐพล แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกทั้งหมด ก็ผมถึงบอกไง นะร้านอาหารไม่เปิดแอร์ แล้วก็ นั่งห่างกันสัก โต๊ะหนึ่งแล้วก็ไปอีกสามอีกอีกสักสามเมตรอีกโต๊ะหนึ่ง นะ สามเมตรอีกโต๊ะหนึ่ง คือจัดให้ห่างเลยแล้วให้ของพอนั่งบ้างสำหรับคนไม่มีที่ซื้อไปกิน มันต้องอย่างนี้ ผมคิดว่ามันไปได้ นะมันไปได้ท่านควรจะมีมาตรการอะไรที่ละเอียดกว่านี้ และมีมาตรการที่ที่ผ่อนผันให้มากกว่านี้อย่างที่ผมว่า ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยมาหารือกับสบคได้พูดถึงเงื่อนไข ที่จะไม่ปฏิบัติตามบ้างหรือไม่พลเอกณัฐพลบอกว่าไม่ได้พูด เขาขอให้รัฐบาลดูแลเยียวยาซึ่งรอบนี้สบคเยียวยาในรอบนี้เยอะ ทั้งผู้ประกอบการและพนักงาน ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเชิญผู้ประกอบการที่ผุดแคมเปญนี้ขึ้นมาหารือกันก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการประท้วงลงถนน พลเอกณัฐพลบอกว่าต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนในการทำความเข้าใจเรื่องนี้กับทุกคน ว่าถ้าทำอย่างนั้นจะทำให้เกิดการติดเชื้อและแพร่ระบาดมากขึ้น รวมถึงสังคมโดยรวมจะเดือดร้อนไปด้วย จึงต้องขอความร่วมมือและความเห็นใจ ส่วนรัฐบาลและสบคจะขอรอดูสถานการณ์เมื่อผ่านไปสักสิบห้าวัน ถ้าคลี่คลายก็จะพิจารณาผ่อนคลายได้ นักข่าวเขาถามว่าผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเนี่ยและสถานบริการบันเทิงที่ถูกสั่งปิดมาตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมองว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล เหมือนกับธุรกิจประเภทอื่น พลเอกณัฐพลก็บอกว่ารอบนี้เขาก็ได้รับการดูแล ตามที่ครม.มีมติเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาแต่อาจจะไม่เท่ากับที่เขาขอมา ก็มันจะไปทำอะไรได้นะ นะเยียวยา สองพัน เยียวยา สามพัน เยียวยา ห้าพัน มันไม่ไม่คุ้มหรอกครับ ไม่คุ้มหรอกครับ นะเขาเสียหายมากกว่านี้ นะ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า กรณีที่มีอาจารย์แพทย์หลายคนจากโรงพยาบาลศิริราชบอกว่าตอนนี้ถือว่าเข้าสู่การระบาดรอบระลอกที่สี่แล้ว พลเอกณัฐพลกล่าวว่าใช่ นี่ยอมรับเลยนะครับ ซึ่งรายการผมพาดหัวไว้ก่อนแล้ว พูดเรื่องนี้เป็นสามวันแล้วระลอกสี่มาแล้ว ซึ่งก็เป็นจริง อย่างที่พลเอกณัฐพลยอมรับเหมือนกับอาจารย์หมอของ ศิริราชยอมรับเพราะปัจจุบันนี้ไอ้สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันมา สายพันธุ์เดลต้ามันมาครับ มาจากอินเดีย มีการแพร่ระบาดได้เร็ว อาจารย์แพทย์หลายคนที่เป็นห่วงก็ได้เสนอมาตรการต่างๆออกมาด้วยความห่วงใยแต่ก็รับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการและพนักงานแม้จะฉีดวัคซีนป้องกันแล้วอย่างเช่นประเทศอิสราเอลและประเทศอังกฤษ มีปริมาณการฉีดวัคซีนให้ประชาชนจำนวนมากพอแล้ว แต่เขาก็ยังย้อนกลับมาล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งการฉีดวัคซีนไม่ได้รับประกันว่าไม่ติดเชื้อ แต่ยังต้องระวังเหมือนเดิมใช่ครับ การฉีดวัคซีนไม่ใช่หมายความว่าไม่ติดเชื้อติด ติดนะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันการติดหรือไม่ติดเชื้อ แต่มันสร้างภูมิต้านทานอย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมแนะนำ ภูมิต้านทานหมู่มันมีมากถึงจะ ติดโอกาสการตายก็มีน้อยเหมือนกับเรารับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยซึ่งปลอดภัย มีผลการวิจัย ยี่สิบถึงสามสิบ รายงานจากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยหลายแห่งและมีอาจารย์หมออย่างเช่นศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินก็มาเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง คุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขียนหนังสือออกมาเล่มโตๆเลยชื่อหนังสือว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกใช้ชื่อนี้เลยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายนะครับ แล้วผมก็ไปซื้อมาอ่านผมเห็นว่าเฮ้ยมันดีผมก็เลยแนะนำท่าน แต่คุยยาวไม่ได้ เพราะว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการอย่างนั้นเอาอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอามาสลับนิดๆหน่อยๆท่านสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างก็โทรศัพท์เข้าไปบอกกล่าวแล้วก็คุยได้ ว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าอย่างน้อยก็ป้องกันลูกป้องกันหลานป้องกันพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านถ้ารับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ย โอกาสที่จะเสียชีวิตจากไอ้โควิดเนี่ย มันก็ยาก ฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อน ทีนี้ ทีนี้มาถึงลุงป้อมว่าไงลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก บอกว่ากรณีที่มีผู้ประกอบการร้านอาหารแสดงอารยะขัดขืนเปิดแคมเปญกูจะเปิดแล้วมึงจะทำไม พลเอกประวิตรบอกว่ารัฐบาลพยายามช่วยทุกอย่างทั้งในส่วนของร้านอาหารและผู้ใช้แรงงานทั้งหมด ทั้งการช่วยเหลือค่าแรงร้อยละห้าสิบย้ำว่ารัฐบาลช่วยทั้งหมดอยู่แล้วจะเอาอะไรอีกเออพูดนักเกรงเว้ยเฮ้ย ก็เขาจะเอาอะไรอีกเขาก็ไม่ได้เอาอะไรเขาให้ช่วยเหลือเขาและที่ช่วยไปเนี่ยมันพอไหม ลุงป้อม ลุงป้อมอย่าไปพูดนักเลงอย่างนี้สิ ลุงป้อมเป็นเป็นเป็นนายประชาชนเหรอ หรือเป็นผู้รับใช้ประชาชน ลุงป้อมกินเงินเดือนใคร กินเงินเดือนจากภาษีอากรประชาชนใช่ไหม อย่าใช้อารมณ์สิครับลุง อยู่ๆก็ใช้อารมณ์เอาอะไรกันอีกจะเอาอะไรกันอีกก็ช่วยหมดแล้ว ขณะเดียวกันมีมาตรการเข้มแรงงานต่างด้าวและแรงงานที่มีการเคลื่อนย้ายออกจากออกไปต่างจังหวัด โดยรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ยอมรับว่ามีแรงงานบางส่วนเดินทางไปต่างจังหวัดซึ่งจะทำยังไงได้เพราะเขามีสิทธิ์จะเดินทางแต่ต้องพยายามตรวจหาเชื้อของผู้เดินทางทั้งหมด ก็นี่ผู้ มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ครับ เขาออกมาพูดอย่างนี้ ช่วยหมดแล้วจะเอาไงกันอีก อย่าตะเพิดเขาสิครับพูดเขาดีๆ พี่น้องประชาชน เขาเป็นคนไทยนะครับเขาเป็นคนเสียภาษี แล้วท่านกินเงินเดือนกันอยู่ทุกวันเนี่ย ท่านไม่ใช่เจ้านายประชาชนนะครับ ให้รู้ว่าท่านเป็นผู้รับใช้ประชาชน เหมือนกับในประเทศ ที่เขาเป็นอารยะประชาธิปไตย เขาเป็นประเทศประชาธิปไตยสากล เขารู้ว่าเขาเป็นผู้รับใช้ประชาชนเขาไม่เคยตวาดประชาชน เขาไม่เคยตวาดประชาชน เมื่อรัฐบาลทำอะไรบกพร่อง เขาหน้าบางครับ เขาลาออกเลย แต่ในประเทศบางประเทศเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้เคารพประชาชน นั่งขี่คอประชาชน มีอะไรนิดอะไรหน่อยประชาชนเขาร้องทุกข์มาเขาเดือดร้อนร้านอาหารไปปิดเขา เขาไม่มีทุนรอนแล้วเขาไม่มีเงินไม่มีสตางค์แล้ว ลูกจ้างก็ตกงานหมดแล้วเขาขอความกรุณาจากรัฐบาล รัฐบาลช่วยก็ช่วยไปนิดหน่อย เขาก็บอกว่าไม่พอแต่เอาละไม่ได้ว่า ถึงจะช่วยไปนิดหน่อยไม่ได้ว่าแต่ขอว่าอย่าตวาดประชาชน จะเอาอะไรกันอีก มันไม่ควรละครับลุงป้อม ด้วยความเคารพจริงๆมันไม่ควรเพราะท่านเป็นผู้รับใช้ประชาชน ถ้ารัฐบาลนี้ไม่ใช่เผด็จการ ท่านอย่าตวาดประชาชน ถ้ารัฐบาลนี้เป็นเผด็จการท่านเอาเลย จะกดขี่จะตวาด นะจะสำลากยังไงก็เชิญตามสบายก็แล้วกัน นะผมยืนเคียงข้างประชาชนครับเมื่อเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลผมก็บ่นให้ฟัง ท่านจะได้รู้ตัวไง ว่าท่านเนี่ยกระทำอะไรลงไปพูดจาแบบไหนกับประชาชน ก็ พูดให้ฟังวันนี้คุยให้ฟังแค่นี้แหละครับ ด้วยการขอบพระคุณด้วยความขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าว ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูโฆษณากันก็ถือว่าอุดหนุนกัน ช่วยกันแชร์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 ให้รายการบุญรวีตีข่าวและรายการข่าวทะลุไมค์อยู่เคียงข้างประชาชนที่รักประชาธิปไตยครับวันนี้ลาไปก่อนครับและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ